เตรียมตัวให้พร้อม จังหวัดแม่ฮ่องสอนกำลังจะเปิดประสบการณ์สุดพิเศษภายใต้ชื่อกิจกรรม นิทานใต้แสงดาว แม่ฮ่องสอน Story Night ที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของดวงดาว และเรื่องเล่าอันน่าประทับใจ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาณบริเวณสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำปางตองโครงการพระราชดำริปางสอง ปางอุ๋ง อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนได้มีการจัดกิจกรรมสุดพิเศษนี้ขึ้น โดยได้รับเกียรติจากนางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยงานต่างๆ รวมถึงสื่อมวลชน และนักท่องเที่ยวที่สนใจเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง กิจกรรม นิทานใต้แสงดาว นี้จัดขึ้นโดยททท.สำนักงานแม่ฮ่องสอน ร่วมกับอุทยานแห่งชาติถ้ำปลา น้ำตกผาเสื่อเพื่อวัตถุประสงค์หลักคือการทดสอบตลาดการท่องเที่ยวเชิงดาราศาสตร์ ในพื้นที่แม่ฮ่องสอน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามอย่างอ่างเก็บน้ำปังตองหรือปังอุ๋งภายในเขตอุทยานแห่งชาติถ้ำปลา น้ำตกผาเสื่อ รู้หรือไม่แม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่มีเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดถึงหนึ่งในหกสิบสี่แห่งทั่วประเทศ ข้อมูลณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเนริตซึ่งหมายความว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การชมดาวเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากไม่มีแสงไฟบวน ภายในงานมีกิจกรรมมากมายที่น่าสนใจอาทิเช่น การแสดงดนตรีกับดวงดาวที่จะสร้างบรรยากาศสุดโรแมนติก การใช้แอปพลิเคชันเพื่อการดูดาวช่วยให้คุณรู้จักดวงดาวได้ง่ายขึ้น การฟังนิทานใต้แสงดาว เรื่องเล่าสนุกๆที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงจักรวาล ปฏิบัติการส่องอวกาศเชิงลึก Deep Sky Tour เปิดประสบการณ์ใหม่ในการสำรวจจักรวาล การถ่ายภาพกับดวงไฟและดวงดาวเก็บภาพความประทับใจ การชมกลุ่มดาวตกโอไรออนิด ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และที่น่าสนใจเป็นพิเศษในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ยังมีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าถึง สาม เหตุการณ์ได้แก่การมาเยือนของดาวหาง Lemmon ท้องฟ้าเปิดที่สามารถมองเห็นใจกลางทางช้างเผือก และการเกิดกลุ่มฝนดาวตกโอไรออนิด คำถามชวนคิด คุณคิดว่ากิจกรรม นิทานใต้แสงดาว จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวในแม่ฮ่องสอนได้อย่างไรบ้าง คุณเคยมีประสบการณ์ชมดาวที่น่าประทับใจหรือไม่ มาร่วมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันได้เลย